หน้าที่ชี้ทางดำเนิน รู้เดินทางธรรมวิถี ไร้ซึ่งโทษภัยกอบไว้แต่ดี เกษมเปรมปรีสุขีร่ำไป ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็น วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะวันนี้เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ เนี่ยซึ่งก็ เป็นโอกาส ในการได้ปรารภพบกับญาติโยมทั้งสองส่วนเลย ภาคเช้าก็พบกับญาติโยมที่มานะร่วมฟังธรรมกันนะวันพระอย่างนี้ แล้วก็ตั้งแต่รับบาตรยามเช้าญาติโยมก็ตั้งใจ นะเสริมบุญเสริมบารมีมาเช้าใส่บาตรมาเต็มคันรถเลยคุณโยม นะก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของญาติโยมทั้งหลาย นะรวมถึงในส่วนของ ภารกิจนะวันนี้ก็แจกงานกันไป นะต่างคนที่ต่างมารักษาอุโบสถศีลกันก็รับหน้าที่นะหรือว่ารับมอบหมาย ดูแลงานนะอันหลากหลายที่เรามอบให้นะ ด้วยใจที่มีความศรัทธานะคือเริ่มใสแล้วศรัทธาคือ ไม่ทอดทุระ ตั้งใจมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง นะในส่วนนี้กวาดกันยังไม่เลิกเลยคุณโยมนะ เคลียร์พื้นที่นะเพราะว่าวันพระอย่างนี้เราก็พยายาม นะดูแล เสนาสนะนะทั้งหลายเรียกว่ารักษานะสิ่งที่ญาติโยมสละทรัพย์ ให้เราได้ได้นำมาแล้วก็มาพัฒนาในส่วนของวัดวารามให้มีความงดงามแล้วก็ใช้งานได้อย่างลงตัวสืบไป นั่นก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือสามสิบสองไร่นะโซนนี้ดีว่ายังไม่เข้าถึง สิบไร่โซนหน้าแล้วก็เก้าไร่โซนหลังนะไม่งั้นบวกอีกสิบเก้าไร่คุณโยม นะห้าสิบเอ็ดไร่โดยประมาณนะ ก็เรียกว่า เป็นความตั้งใจในการที่ใช้ประโยชน์กับพื้นที่ เหตุผลก็เพราะว่าเราอยู่ในสายปฏิบัติคุณโยมความเกียจคร้านต้องอย่าได้มีต้องมีความขยันขันแข็งกันอย่างนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ นะผู้ปฏิบัติธรรมนี่ต้องขยันนะเกียจคร้านเป็นเรื่องของกิเลสวิสัยแต่ถ้าขยันนี่เป็นเรื่องของความตั้งใจ กุศลใดที่หลั่งไหล นะจะได้เกิดขึ้นเต็มหัวใจของเราในแต่ละวันแต่ละวัน วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะก็โมทนาบุญกับแม่มนนะ ท่านก็นะวันคล้ายวันเกิดของท่านพอดีเลย ระบุญในส่วนของอ่างล้างบาตรมาอีก สองพันห้าร้อย บาทนะ ก็เติมเต็มไว้ ก็ได้มาทีละนิดทีละนิดคุณโยมวันนี้เขาส่งของมาแล้วบิลแรกนะหลังจากที่เราเคลียร์บิลแล้วก็ค้างเขาอยู่อีกก้อนสุดท้ายนะเขาก็ส่งบิลใหม่มาอีกแล้ว นะร่วมมือนะคุณโยม อันนี้ก็เป็นการได้นะเปิดบิลในส่วนของอ่างล้างบาตรนี่ชัดเจนก็เดี๋ยวจะต้อง จ่ายเงินสดเขาคือรวบรวมนะปัจจัยจากพวกเรานี่แหละนะที่ได้เป็นเจ้าภาพไว้แล้วก็เคลียร์ไปเลยในส่วนของบิลนี้นะ ก็ค่อยๆทยอยชำระในส่วนของตัวเลขให้มันนะเบาบางจางไปให้มันหมดหมดซะ ก็จะอุ่นใจในเรื่องของของมาถึงแล้วทีนี้ก็พระสงฆ์ท่านแล้วก็ส่งทีมงานไว้ให้หนึ่งท่าน คือลูกศิษย์ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยก็นะพอเอาเรี่ยวเอาแรงได้พอที่จะก่อฉาบได้พอที่จะผสมปูนได้ก็ เอามาเป็นลูกมือให้นะตัวของพระท่านก็นำหน้าอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะตัวพระเนี่ย ท่านก็มีความสุขของท่านนะนะขอให้ได้มีโอกาสได้ฝากฝีมือไว้ในวัยชรา คือที่นี่เราไม่มีเกษียณนะนะมีแต่เกษมคุณโยม คืออายุอานามเนี่ยหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแม้กระทั่งแปดสิบกว่ายังใช้บิณฑบาตอยู่เลยคุณโยม คือเกษียณไม่มีมีแต่เกษมทุกวันนะจนเรียกว่าอาสันนั่นแหละจึงจะจบได้ ก็ใช้ชีวิตกันอย่างนี้นะให้เกียรติกันนะดูแลกันพูดคุยกันในทางที่ เป็นประโยชน์เกื้อกูลกำลังจิตกำลังใจเนี่ยจนถึงแม้จะสูงวัยแต่ก็ยังสูงไว้ซึ่งนะประโยชน์ให้เราได้เกื้อกูล กันก็โมทนาบุญกันนะนะ ท่านโยมก็ให้กำลังใจกันด้วยนะอันนี้ไม่มีค่าเรี่ยวค่าแรงอะไรหรอกนะแต่ว่าก็คงจะจัดถวายบ้างเล็กน้อยพอเป็นค่าอยู่ค่ายา ค่ารักษาเนื้อรักษาตัวนะแต่ก็ค่อยๆทำไป เมื่อวานก็ต่อน้ำเสร็จไปแล้วนะวันนี้ก็จะปรับพื้นเคลียร์พื้นที่แล้วก็ขนหินขนทรายกันดำเนินหน้าที่ในส่วนการปรับพื้นที่แล้วก็ก่อฉาบนะขึ้นมาเป็น ในส่วนของอ่างนะก็ถือว่าจะได้เป็นประโยชน์ให้คุ้มค่านั้นฝากไว้สำหรับท่านที่มีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนา ก็ทุนละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าตามกำลังของเราเนี่ยถ้าประธานอุปถัมภ์เลยก็ ห้าพัน นะนะ สองทุนสามทุนก็น่าจะอุ่นใจนะแต่ว่าถ้าเกิดร่วมสามัคคีก็พันบาทหรือตามกำลังก็ได้อันนี้เป็นส่วนของอ่างล้างบาตรคือล้างทุกวันอยู่แล้ว บาตรเดี๋ยวเขาล้างเสร็จเขาก็ต้องมาเช็ด เช็ดเสร็จก็ต้องมาบ่มในการให้ผึ่งแดดนะผึ่งแดดก็ไม่ใช่ผึ่งกันทั้งวันนะคุณโยมผึ่งสักสิบนาทีห้านาทีแล้วแต่พอร้อนนะฆ่าเชื้อเสร็จแล้วก็ต้องเก็บแล้วก็เข้าสู่ รูปของการได้ประกอบบาตรนะใส่ตลกบาตรนะแล้วก็ นะประกอบเข้าฐานบาตรเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไว้ในที่อันเหมาะสม ภาพเนี่ยทำกุฏินะออกแบบไว้สำหรับที่ตั้งบาตรเลยนะ นะอันนี้เป็นส่วนที่เรานั่งออกแบบไว้ว่าเออเราจะทำยังไงเนาะนะให้มันยินยอมในส่วนของการที่เรานั้นได้ นะสุขสมกับเรื่องของการจัดวางนั้นผ้าไตรผ้าครองเนี่ยต้องพับเก็บอย่างไรบาตรวางอย่างไรโต๊ะทำงานวางอันนี้เราออกแบบกุฏิน้อยเนี่ย ก็ดูแลไว้ในส่วนนี้ ฉะนั้นในส่วนที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดีเกื้อกูลกันอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์คุ้มค่า รวมถึงในส่วนของบรรยากาศก็โยมมันเป็นสถานที่ที่เรากำหนดไว้สำหรับเจริญภาวนา มองไปเนี่ยนะทอดสายตามองไปก็เห็นแต่ต้นไม้เห็นแต่แรวป่าเห็นแต่บรรยากาศของ นะสระนะแล้วก็นะในเรื่องที่เรียกว่าเป็น พื้นที่จัดสรรไว้สำหรับการใช้นะ ความเพียรของตน อันนี้ทุ่มเทจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำ งั้นก็ฝากไว้ในส่วนของบุญกุศลในครั้งนี้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เนี่ยศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ก็เป็นบุญดีๆนะให้ญาติโยมได้เสกสรร รวมถึงในส่วนของวันพระเรามาพิจารณาธรรมไปด้วยกันนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ย นะก็จะมีกิจกรรมนะที่ เข้ามาให้เรานั้นได้นะสัมผัสแล้วก็ได้น้อมนำทำในแต่ละวันแต่ละวันนั้นให้ลงตัวอย่างวันนี้เองก็เดี๋ยวมีประชุมงาน โยมท่านก็จะเดินทางมาปรึกษาหารือในเรื่องของการดำเนินงานในส่วนของการพัฒนาวัดวารามต่อไปในภายภาคหน้า ตอนนัดหมายไว้เที่ยงนะให้ท่านได้ทานคงทานข้าวซะก่อน แล้วค่อยมา ร่วมกันพิจารณา หลังจากนั้นก็ต้องมุ่งหน้าไปดูรถอเนกประสงค์เรานะรถอีแตนเนี่ยเสร็จแล้ว เขาจะทำสีแล้วแป๊บเดียวคุณโยมดูสินะเดี๋ยวอีกแค่ไม่กี่วันข้างหน้าประกอบเครื่อง เสร็จก็คงจะนำมาส่งมอบให้เราได้ใช้ ในเรื่องใช้เนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะเพราะว่าการขนข้าวขนของขนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราทำอยู่แล้วเป็นประจำอยู่ร่ำไป ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเราก็อ่ะ ไปดูซะหน่อยจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวก็มาเล่าสู่ญาติโยมได้ฟังกันในยามค่ำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าหน้าที่ชี้ทางดำเนิน รู้เดินทางธรรมวิถีไร้ซึ่งโทษภัยก่อไว้แต่ดี เกษมเป็นปรีสุขีร่ำใบ คำว่าหน้าที่ชี้ทางดำเนินคือคนเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ แล้วก็มีหลายหน้าที่ซะด้วยนะอย่าไปคิดว่าเรามีหน้าที่เดียวก็ไม่ใช่ หน้าที่ที่เราต้องน้อมนำในส่วนของการได้ นะ ทำคุณงามความดีต้องทำควบคู่กันไป ถือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยในการได้ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย เนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นบุญกุศลติดตามไป ถ้าเรารู้จักใช้หน้าที่ให้เป็นนะ อย่างหน้าที่ของพระเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้ว พาญาติโยม ปฏิบัติชอบปฏิบัติดี น้อมนำกุศล ให้หลุดพ้นภัยรีเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ชี้ทางสว่างให้ แล้วก็เป็นเรื่องของการ ทำให้ดูซะด้วย ว่าการที่เราจะสมถะเรียบง่ายหรือว่าการจะใช้ชีวิตแบบนะให้เบาบางจางจากกิเลสตัณหา ให้มันจางคลายเป็นเช่นไรแล้วก็รวมถึงในการอยู่ให้ได้กับบรรยากาศที่มันเป็นไปตามวิถีที่ควรจะเป็น คือมันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็จะง่าย นะสำหรับญาติโยมที่ท่านได้มีความตั้งใจ ในการได้มาเห็นมาเจอมาสัมผัสอย่างนี้ งั้นนอกเหนือจากเรื่องของการชี้การนำ ในเรื่องธรรมวิถีแล้วเนี่ย นะเราก็ยังมีในเรื่องการมอบหมาย เพราะในเส้นทางการบริหารเนี่ยอย่างเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการปฏิบัติของตนเองแล้วเนี่ย ก็ยังต้องบริหารอีกนะเราบริหารทั้งภายนอกภายในในส่วนของการบริหารภายนอกก็คือการสั่งการ ว่าเราจะต้องวางงานไว้แบบไหนใครจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันในส่วนใดแล้วก็ให้กำลังใจกัน ภายในก็คือการบริหารจิตของเราเองนะต้องคอยประคับประคองจิตของเรา ให้มันมีความคงมั่นนะประคับประคองให้มันมีแต่คุณธรรมแล้วก็ความดีที่เลิศล้ำทุกวันอย่างนี้ เพราะในทางธรรมนั้นเนี่ยมันต้องมีคุณธรรมน้อมนำเป็นแนวทางนะจึงจะเป็นการที่เราไปสู่ ผลลัพธ์นะที่เกิดมี ในเรื่องของผลดี ถ้าเราไม่มีในเรื่องเหล่านี้เราโอ้โทษภัย หรือภัยรีจะมากมีในหัวใจของตัวเราเองถ้ามันจมปลักไปเกี่ยวกับกิเลสตัณหาทั้งหลายนะ ความเสียหายจะมาก โกรธก็โกรธกับเขาอย่างนี้ อันนี้ก็ยังบอกโยมทั้งหลายวันนี้เราต้องดูสีเสื้อ แล้วก็ดูศีรษะ สีเสื้อก็คือดูเรามาอยู่ในชุดขาว ก็คือชุดที่เราปฏิบัติธรรมสีเสื้อแล้วก็ดูศีรษะสำหรับผู้ที่ปลงผม เป็นแม่ชีนี่เป็นผู้ปฏิบัติที่ปลงผมเนี่ยตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ดูไว้ จะทำอะไรที่เป็นความเผลอพลั้งเผลอไผลคำพูดคำจา ใดๆแล้ววันนี้รับอุโบสถศีลด้วยแปดประการเป็นเช่นไรก็มาดูสีเสื้อกับศีรษะกัน งั้นพอเราเห็นสีเสื้อมันก็ยับยั้งชั่งใจพอได้ถ้ายิ่งไปคลำดูศีรษะยิ่งต้องชัดเจนด้วย นะว่าเราจะพากันไปในทิศทางไหนในส่วนนี้ งั้นสีเสื้อก็ดีศีรษะก็ดีเราก็ต้องรู้ในเรื่องของธรรมวิถีว่าเราเลือกแล้วที่เราจะเดินทางนี้ งั้นแต่มาเป็น ผู้มี เสื้อสีขาวนะผู้มีศีรษะที่โล้น ไม่มีผมนะก็ปลงผมออกไปเลย ถ้าเรากลับโอ้โหมาหมดเลยนะทั้งตวาดทั้งว่าร้ายทั้งเป็นบุคคลที่ใช้วาจาก้าวร้าวเสียหายอย่างนี้เสียหายนะนั่นต้องเป็นเรื่องที่เราต้องสำรวมระวังไว้ งั้นเราชอบอยู่กันอย่างสงบมือทำ ตาดูหูฟังแต่ว่าปากไม่ต้องขยับมากนัก นะเราก็อยู่กันได้โดยง่าย ฉะนั้นสิ่งที่เรานั้นรู้จักในการที่จะเจรจาชอบนี่คือรู้ว่าสิ่งใดที่เราควรที่จะสื่อสารให้เกิดความกระจ่างเกิดความแจ้งเกิดความสุขใจเกิดความกลมเกลียวสามัคคีอย่างนี้เราเจรจาชอบได้ แต่ถ้าเรากลับเป็นฝั่งที่เรียกว่าชอบเจรจาคืออยู่ว่างไม่ได้ คันปากอันนี้ชอบเจรจาคือคุยไปเรื่อยอย่างนั้นก็อันตราย มันก็จะทำให้เราเตลิดไปจิตมันก็จะว้าวุ่นไป แต่ถูกก็ไม่รู้ผิดก็ไม่รู้ก็ว่าไปเรื่อย อันนี้จะนำภัยมาสู่ตน งั้นเจรจาชอบคือรู้ว่าเรื่องที่ชอบนะเรื่องที่ควร เรื่องที่เหมาะจึงจะสื่อสารแต่เป็นไปด้วยความแตกร้าวแตกร้าวนะหรือทำไป ในเรื่องของการร้าวรานทั้งหลายเนี่ยเราต้องเว้นไว้ในเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่เราสื่อสารไปด้วยความกลมเกลียวความรักใคร่ความเกื้อกูลกันอย่างนี้ ให้เกิดความสามัคคีนะหรือทำให้เขามีความปรารถนาน้อยกิเลสเบาบางจางคลายอยู่ในธรรมวิถีหรือสันโดษพอเพียงเพียงพอสงบจากภัยรีอย่างนี้ นี่คือเจรจาชอบที่ชัดเจน นั้นไร้ซึ่งโทษภัย กอบไว้แต่ดี เนี่ยพอเรารู้ทันทีว่าชีวิตหนึ่งเราไม่คิดไม่พูดไม่ทำมันก็สามอย่างนะ ที่เราจะต้องน้อมนำในส่วนของการดำเนินวิถี งั้นคิดก็คิดดีพูดก็พูดดีทำก็ทำแต่ดี ความเกษมเปรมปรีความสุขีจะมากมีในชีวิตของเราเองคือได้พบได้เจอความร่มเย็นเป็นสุขด้วยตัวของตัวของเองอย่างเดียว นี่คือธรรมชาติที่เป็นอย่างนั้น เมื่อธรรมชาติที่เสกสรรนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับเรา เราต้องรู้ในจุดมุ่งหมาย เนี่ยว่าเราเกิดมาแล้วคุณโยมก่อนที่เราจะลาลับโลกไป เนี่ยอาจารย์บางคนเกิดมามั่งมีสีสุขนะมีทรัพย์มีศีลด้วยมีทรัพย์ด้วย ก็เกิดความอิ่มใจ ทำให้ทรัพย์ทั้งหลายนั้นนะได้ใช้ด้วยนะ แล้วก็สุขสบายด้วยนะก็อิ่มไป นะจนถึงสิ้นลม แต่บางคนมีทรัพย์แต่ไร้ศีลอีกอ้าวละทีนี้เราก็วุ่นวายละ นะ ไม่ได้ใช้ด้วยนะมากไปด้วยความตนีอีกนะหวงแหนอีก แล้วก็ตัวของตัวเองก็เสียดายไปหมดนะคุณโยมอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้อง รับสภาพอยู่เหมือนคนไม่มีทรัพย์เคยเล่าให้ฟังไปแล้วเรื่องนี้ ก็เงินทองมากมีแต่ว่าท่านใช้ชีวิตแบบเหมือนคนไม่มีคุณโยมสุดท้ายจนตายนะ ก็ไม่ได้ได้ดีเลยนะ ทรัพย์เหล่านั้นก็กลายเป็นของอันตรธานไป เห็นมีแต่ก็ด้วยบุญแต่ว่าใช้ไม่ได้ด้วยกรรม ที่บังเอาไว้คือบังจิตบังใจไม่ให้มีโอกาสได้หยิบทรัพย์มาใช้เลยมีแต่ความตนีมีแต่ความเสียดายไปหมดเลยคุณโยม แม้กระทั่งในบุญที่จะทำในกรรมดีที่จะก่อก็ไม่เอาเลย เสียดายไปหมดจนตาย อันนี้ก็มี นะหรือว่า ไม่มีทรัพย์แต่กลับสุรุ่ยสุร่ายนะใช้จ่ายซะจนโอ้โหเละเทะเป็นหนี้เป็นสินอย่างนี้ก็เสียหายนะหรือมีทรัพย์ด้วยแล้วก็มีสติด้วยในการรู้จักคุณค่าของทรัพย์ที่มีแล้วก็รู้จักแบ่งสรรปันส่วนไปอันนี้ก็มี นะแนวทางที่อยู่ในวิสัยคือตัวของตัวเองก็อยู่สุขสบายไปกับทรัพย์ของตนเองได้แต่ไม่สุรุ่ยสุร่ายมีสติในการพิจารณา คือ balance กัน นะอย่างเราเองเราก็ใช้ชีวิตของเรานะมีพื้นที่ ก็ใช้พื้นที่มีต้นไม้ก็ใช้ต้นไม้ มีเสนาสนะก็ใช้เสนาสนะ นะมีวิถีชีวิตที่เราอยู่กันอย่างสงบร่มเย็นสันโดษพอเพียงนะพอเหมาะพอควรแล้วก็อยู่กันไป เป็นแต่ว่ามันเก่ามาก หรือบางทีมันไปต่อไม่ไหวอย่างเช่นเนี่ยมีกุฏิแม่ชีอยู่หลังหนึ่งท่านบอกว่าปลวกกินทั้งหลังไปแล้วเอาไม่ไหว ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเดี๋ยวค่อยเข้าไปสำรวจตรวจสอบเป็นห่วงท่านอยู่แต่ภาพเนี่ยมายุบกุฏิเข้าไปหลายหลังนะเพราะว่า หลังของแม่ทองคำเนี่ยปลวกกินทั้งหลังแล้วก็บูรณะไม่ได้แล้วนะก็คือยุบทิ้งอย่างเดียว ก็ยุบแล้วก็ให้ช่างเข้ามาช่วยป้องกันปลวกไป คือไม่ได้ฆ่านะแต่เป็นการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ฉีดคุมไว้ว่าไม่ให้ลามไปทีนี้ก็ไปโผล่หลังอื่นอีกนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งนาก็ต้องมีปลวกเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราก็ต้องคอย รักษาในส่วนของพื้นที่เอาไว้ แม้ทั้งต้นไม้เนี่ยคุณโยมเห็นข้างนอกมันดูดีดูดีข้างในมันกลวงปลวกกินมดก็มีนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติมันก็ต้องยอมใจ เพราะฉะนั้นจะให้มันไม่มีเลยทุกอย่างได้ดังใจมันคงเป็นไปไม่ได้นะมันหนีตรงนั้นก็มาโผล่ตรงนี้บ้างแล้วแต่เราจะต้องเลือกเอา ว่าตรงไหนเป็นโซนแบ่งกันใช้บ้างกัน เนี่ยธรรมชาติ ฉะนั้นการที่ญาติโยมนั้นได้มาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยเราก็มีหน้าที่คือเสกสรร ให้เกิดความสุขสดใส ทำทุกวันก็โยมแม้จะเหนื่อยจะล้านะ แต่ก็มีความสุขใจอันนี้เป็นเรื่องของการบริหารฉะนั้นทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องชี้ทางให้เขาดำเนิน งั้นหลายคนที่เขาตั้งใจนะ มาอยู่ปฏิบัติเขาก็มีความสุขเพราะเขารู้ขอบเขต แล้วก็รู้เวลาเวลาด้วย อย่างชอบปฏิบัติ กับปฏิบัติชอบ ก็มีความชัดเจนอยู่แล้วในเรื่องนี้ บางคนปฏิบัติชอบคือรู้เวลานะว่าตอนนี้เวลาปฏิบัติควรที่จะต้องทำอะไรคือการทำชอบ ให้เกิดประโยชน์นะกอบไว้ซึ่งนะความชัดเจนในส่วนนี้เวลาที่เราจะต้องฟังธรรม นะเราก็ตั้งใจฟังนี่ปฏิบัติชอบคือรู้ทันที เวลานี้ต้องทำอย่างนั้นเวลานั้นต้องทำอย่างนี้นะข้อวัดปฏิบัติเรามีกำหนดไว้อย่างชัดเจนลงตัว ฉันชอบปฏิบัติคือ ไม่เอาเวลาเวลาเลยทุกอย่างฉันชอบปฏิบัติจะไม่สนใจเขากวาดกันแล้วก็แหมฉันจะภาวนาซะอีกแล้ว นะเวลาเขาให้พักผ่อนให้หลับให้นอนไหมฉันจะภาวนาซะอีกแล้ว ทีนี้ก็เพลียสินะ เวลาจะฟังธรรมกันก็อ้าวนะหมดเวลาเพราะว่า อ่อนล้าอ่อนแรงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเป็นอย่างนั้น คือชอบปฏิบัติแต่ว่าไม่ทำอะไรเลยมันก็เป็นเรื่องที่เสียหายนะกับร่างขัน ทุกอย่างต้องจัดสรรให้มันลงตัวนะนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่เราจะต้องใส่ใจ เราปฏิบัติชอบคือแนวทางปฏิบัติมันชัดเจนกำหนดจิตรู้สติอยู่กับหน้างานปัจจุบันเราทำอะไรในเวลาไหนเราก็ดูกันไปตรงนี้ก็เป็นการปฏิบัติ อยู่แล้วนะสำหรับการครองสติที่มี แต่ถ้าเราทำอะไรก็ตามที่เอาตามแต่ตัวเองชอบนะ คือชอบอะไรก็ลุยทำตามที่ตัวเองชอบไม่ได้ดูขอบเขตเลยว่าไปได้แค่ไหน อันนั้นก็ชอบนะทำจนหักโหมไป ทรมานตนเองให้ถึงแก่ความลำบากอีกอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ นะเดือดร้อนนะไปในทางที่อยากอยากจะสำเร็จอยากจะได้ความอยากมันมากเหลือเกินนะ มันก็เลยไม่เห็นสักทีนะ ยิ่งอยากยิ่งห่างนะคุณโยมนะศาสนาเราเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนทางโลกนะ ทางโลกนี้อยากได้ก็ดิ้นรนขวนขวายวิ่งเต้นเอาถ้าอยากได้ก็มีโอกาสได้สำเร็จในส่วนนั้น แต่ต้องทำเรายิ่งอยากยิ่งห่างเพราะเรา อยู่ในส่วนของการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาเพื่อให้มันทิ้งให้หมด จากสิ่งที่เรายึดมั่นไอ้เราเกิดความอยากนี่มันก็ยิ่งห่างสิเพราะเรายึดมั่นนี่ ก็เลยอยากได้ซะ ก็เลยสวนทางกันมันคนละเรื่องกัน เหมือนโยมอยากจะร่ำรวยในทางโลกเขาก็ต้องเก็บหอมรอมริบต้องขยันขวนขวายต้องหาต้อง มีวิชาหาสตุ้งสตังมาเก็บหอมรอมริบให้มันได้ตามเป้าหมายที่ตนเองวางไว้ ทุกทางแล้วแต่ว่าเราจะเอาทางใดนะก็เก็บไปเก็บไปนะลงทุนตรงนั้นลงทุนดิ้นรนขวนขวายจึงได้มา ตามความอยากของตนเอง แต่ทางธรรมเราจะไปดิ้นรนขวนขวายแสวงหาวันนี้ฉันจะต้องเก็บแต้มวันนี้ฉันจะต้องได้มาในสิ่งนั้นสิ่งนี้ไขว่คว้านะ มันยิ่งห่างกันเยอะเพราะเราละวางนะ เรามีความปลดปลงเรามีความเป็นไปตามธรรมชาติ นะสภาวธรรมที่เกิดขึ้นเราไม่พิจารณาเราจะไปหลงกับเรื่องของอนาคตการในภายภาคหน้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน คืออยากได้เลยอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยล้าทำไปก็หายไปเพราะความหลงนะในสิ่งที่เราไปมันก็ไปคนละทิศคนละทางเนี่ยอันนี้ก็มี แต่บางคนก็ทุ่มเทมากนะเหมือนเราอยากได้บุญเนี่ยอย่างการซื้อบุญก็ไม่ใช่เป้าหมายนะ พระก็บอกญาติโยมทั้งนั้นว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อบุญแต่เราดูเหตุดูปัจจัยดูความสำคัญ ว่าสิ่งนั้นนั้นสมควรหรือไม่นะที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จตามความตั้งใจงั้นข้าวถ้าปีเดียวเขาก็ไปสวรรค์กันได้คุณโยม ข้าวถ้าปีเดียวก็ไปสวรรค์ได้งั้นเราซื้อสวรรค์เราอาจจะไม่ได้ซื้อด้วยทรัพย์ นะแต่เราซื้อด้วยความบริสุทธิ์ใจนะซื้อด้วยความตั้งใจซื้อด้วยความจริงใจนะซื้อด้วยความเต็มใจ ทั้งในเรื่องของเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะคือการทำบุญให้มันบริสุทธิ์นะไม่เสียดาย นะขณะก่อนทำก็มีความตั้งใจทำแล้วก็มีความสุขแม้กระทั่งละไปแล้วนานแล้วนี่ก็ยังระลึกถึงในความดีของบุญที่ตนเองทำได้ไม่เสียดาย นะไม่รู้สึกว่าบุญที่เราทำไปแหมมันไม่น่าเลยแล้วนะอย่างนั้นก็เสียหายนะบุญเหล่านั้นต่อให้มากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามีความเสียดายเนี่ย เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เรานั้นได้รับผล นะของความเสียดายนั้นๆถ้าทำแล้วแล้วกันนะมีความสุขสันต์ในสิ่งที่เราทำมันจะมีแต่ความสุขใจกันอยู่ งั้นก็ต้องทำให้เป็นด้วย เรื่องของบุญนั้นเราไม่ได้ซื้อบุญด้วยทรัพย์แต่เราซื้อในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะในการจะถวายสิ่งใดก็ตามก็ดูเหตุดูปัจจัย นะพระสงฆ์เราเนี่ยในวัดวารามเราก็ดูอย่างที่นี่เองเราก็บอกแล้ว นะพระเองก็ต้องดูกำลังนะความสำคัญที่ต้องดูแลในส่วนของพื้นที่การน้ำกับไฟน้ำมันรถ ดูแลเรื่องยานพาหนะนะ รวมถึงในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่ต้องมี การดูแลเสนาสนะในส่วนนั้นส่วนนี้ก็ต้องคอยเอาใจใส่ตรวจตา เรื่องพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย งั้นเวลาเราจะเติมเต็มกันเราก็ดูนะความเหมาะสม ข้าวของเครื่องใช้อันสมควรเราก็ดูนะว่าจำเป็นต้องใช้ในส่วนไหนเราก็หา ถ้าไม่จำเป็นเราจะไปเอามามันก็นะเป็นเรื่องที่เสีย นะเสียทรัพย์ไปฟรีๆนะก็ไม่เขาเรียกว่าเสียท่าเนี่ยเอามาแล้วไม่ได้ใช้มันเสียของ เราก็ต้องดูแล งั้นในเรื่องพวกนี้ก็ต้อง แนะนำประโยชน์กันให้ญาติโยมได้เข้าใจไม่งั้นฉันมีร้อยเดียวฉันคงตกสวรรค์นะ ถ้าเงินจะมีน้อยแค่นั้นนะฉันคงไปต่อไม่ได้ คนที่เขามีกันเป็นล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านหรือว่าจะมากจะแค่ไหนเขาคงไปสวรรค์ชั้นใหญ่นะชั้นสูงชั้นใหญ่ชั้นกว้างคงจะมีมากมายก็ไปนึกเอา ถ้าเป็นในทางโลกก็คือซื้อคฤหาสน์ได้ แต่แต่ว่าในเรื่องสวรรค์เขาไม่ได้เอาทรัพย์มาซื้อสวรรค์กันแบบนั้น เขาซื้อกันด้วยความตั้งใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันคุ้มค่า อย่างที่บอกฉะนั้นเพียงข้าวทัพพีเดียวยังเกิดความหรรษาจิตมันมีความโสภีโสภายามที่จะลาลับดับชีวะมันไปสวรรค์เฉยเลยคุณโยม แต่คนที่มีทรัพย์มากๆกับทุรนทุรายนะยามที่เราจะต้องตกอบายก็เป็นอย่างนั้น เวียนว่าย นะนั้นบางคนก็ได้ไปสวรรค์บ้างไปนรกบ้างไปเป็นเปรตวิสัยบ้างหรือเป็นเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างก็หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายอยู่ในอบายทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับจิตของเราที่เราได้น้อมนำเนี่ยกุศลนั้นเลิศล้ำมันอยู่ที่ว่าเราทำด้วยความสุขใจหรือไม่อย่างไรคือเต็มใจอย่างนั้นเถอะ นี่ก็เหมือนกันงั้นการปฏิบัติธรรมเราไม่ได้ปฏิบัติไปเพื่อความร่ำรวยไม่ปฏิบัติไปเพื่อความสะสวย หรือปฏิบัติไปเพื่อกิเลสตัณหาก็เยอะ แต่เราปฏิบัติแล้วเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆนานาเนี่ยมันจะเกื้อกูลเราเองตามวาสนา ความร่ำรวยก็มาจากที่เราทำฉะนั้นเราต้องทำต้นทางก่อน พวกนั้นให้ปล่อยไปตามธรรมชาติถ้ามันจะได้ก็ได้ถ้ามันจะพบก็พบถ้ามันจะเจอก็เจออย่างนี้ แต่ไม่ใช่เอาเป็นเป้าหมาย อย่างเขาบอกอยากรวยต้องทำทานเวลาเขาเป็นโฆษกนะเขาก็จะเอาตังค์เนาะเขาก็ต้องพูดอย่างนี้ แต่ให้เราทำทานไว้เดี๋ยวมันรวยเองอันนี้เข้าใจวิธีถ้าเรามองจุดหมายเนาะจะเข้าใจง่าย แต่ถ้าเราเกิดความเป็นโลภะอยากจะร่ำจะรวยก็เลยมาทำทานซะให้มันเกิดความแหม สุขใจความรวยที่เกิดขึ้นก็อาจจะรวยจริงนะแต่ว่ามันมีโลภะแฝงไว้ เนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เนาะจะรวยสักทีทุกข์ใจเลยทีนี้ มันยังไม่ได้ดังใจคิวมันยาว ปลูกต้นไม้วันนี้จะเอาร่มเอาเงาเลยจะเอาผลเลยโอ้โหมันจะไปออกดอกออกผลให้ตรงไหนอยู่ไงมันปลูกมันแมบๆต้องรอสักนิดกว่ามันจะคิวยาวกว่ามันจะเติบใหญ่ ต้องใช้เวลามันจึงจะได้นะอย่างที่เราปรารถนา แต่ถ้าเราทำเพราะเห็นประโยชน์เราให้เลยในปัจจุบันทันตาอันนั้นผลเกิดขึ้นเลยอย่างที่ว่า ให้ทานเพราะเขาหิวเราก็ให้เห็นเขาอิ่มเราก็สุขใจอย่างนี้ไม่ต้องไปพะวงว่าจะร่ำจะรวยหรือไม่ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของผลลัพธ์ เดินไปธนาคารรู้ว่าเขากำหนดให้ฝากมีทั้งประจำมีทั้งสะสมทรัพย์มีทั้งออมทรัพย์อย่างที่ว่า เราก็ดูเราจะฝากแบบไหนเมื่อเราฝากแล้วก็แล้วกันที่เหลือดอกผลเป็นเรื่องของธนาคารก็จะส่งมอบให้ ไม่ใช่ไปรอลุ้นอยู่ทุกวันอยู่ร่ำไปเมื่อไหร่ดอกจะโผล่มาเมื่อไหร่ดอกจะโผล่มาเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็โอนให้เอง อย่างนี้เป็นต้น นั้นบุญเราทำเนี่ย สั่งสมทุกวันทุกวันทุกวัน เราก็ทำของเราไว้นะประโยชน์อันก้าวไกลจึงเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ทั้งปัจจุบันเองก็ได้อยู่แล้วคือความสุขีมีความสุขาทั้งภายภาคหน้าเองก็ได้ความวัฒนามันเป็นเองโดยธรรมชาติ คือมันหนีไม่ได้คุณโยมนะผลบุญที่เราทำไว้มันมากเนี่ยมันหนีไม่ได้หรอก ตอนเราไปหลบลี้หนีอยู่ในแห่งหนใดบุญก็ตามส่งให้คุณโยม อยู่ในป่าป่าก็ร่มเย็นมีผลไม้รากไม้ให้เรานั้นได้บริโภคอยู่ในถ้ำถ้ำก็ปลอดภัยจากภัยรีที่เบียดเบียนถ้าบุญมันมากเลย เรียกว่าตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้นะถ้าบุญมันมากขนาดนั้น แต่ถ้าบุญมันน้อยไม่ได้ทำไว้มีแต่วิบากโอ้โหต่อให้อยู่บ้านหรูหราสบายเลิศล้ำ เราเห็นวัดวารามเนี่ยไฟไหม้ไหมศาลาดีๆแพงๆทั้งนั้นแล้วก็ไหม้ ทั้งท่านที่ก็เป็นวิบัตินะเรียกว่าสมบัติมีแต่ว่ากลายเป็นวิบัติไป ท่านท่านที่ก็อยู่ดีมีสุขอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้มีกุศลส่งให้เกิดความราบรื่นเรียบร้อยและปลอดภัย นะบางคนก็อุบัติภัยอุบัติเหตุร่างกายดีๆหน้าตาดีๆนะพออุบัติเหตุเกิดขึ้นทีก็น่าเสียโฉมไปเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะนั้นบุญเนี่ยทำให้เราแคล้วคลาดและปลอดภัย แต่ในเรื่องของวิบากที่เรากระทำไว้มันก็ส่งให้เราเป็นวิบัติไปนั่นเป็นเรื่องที่ธรรมชาติ นะฉะนั้นเราทำของเราในเรื่องของคุณงามความดีให้มันสบายใจ ทำสั่งสมเติมเต็มมาไว้คุ้มค่า ส่วนเรื่องของวิบากเราก็เว้นไปอะไรที่เกิดขึ้นมันก็อาศัยภาวนาแผ่เมตตาเออแผ่เมตตาเจริญเมตตา นำพาให้เรานั้นนะล่วงพ้นจากภัยผ่าน อันนี้คือคนที่เดินทางธรรมจะเป็นอย่างนั้น ไม่ถือสาไม่ถือโทษโกรธเคืองนะมีความเมตตานำพาตนเองให้พ้นภัย นะมีความสุขเกษมเป็นปรีไว้นะแผ่สิ่งที่ดีงามให้กับบุคคลทั้งหลายทั่วหน้า อย่างญาติโยมที่ร่วมกันนะ ในการที่ปฏิบัติบูชา แล้วก็สั่งวัดสั่งวาพัฒนาชีวิตของเราเองให้มีคุณค่า คนเราจะมีคุณค่าก็ตอนที่ นะหยิบยกหรือหยิบยื่นในสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลมาเนี่ยความเป็นคุณค่าจึงมี นั้นบางคนร่ำรวยคนเดียวมีเงินมากนะในบัญชีเนี่ยแต่ไม่เคยทำบุญทำกุศลเลยไม่เคยช่วยเหลือใครเลยนะมากไปด้วยความตระหนี่ในหัวใจคือเสียดายไปหมดนะมันก็แค่นั้นแต่บางคนก็ไม่ได้มีทรัพย์อย่างนั้นเลยหาเช้ากินข้าวมีเงินทองเก็บไว้เป็นการน้อมนำประทังชีวิตแต่หยิบยื่นมายี่สิบบาทร้อยบาทแต่กลับโอ้ทำไมมากมี คุณูปการนะมันเป็นอย่างนั้นอย่างที่นี้ก็ไม่ได้เกิดจากคนที่มีทรัพย์แบบมหาศาล เกิดจากสามัคคีเนี่ยบางคนมีมากมีน้อยก็ผสมผสานกันจนสามารถที่จะดำเนินการในการพัฒนาพื้นที่ได้ ให้เกิดความสำเร็จอย่างซื้อที่ซื้อทางเนี่ยเราดูสิ เนี่ยไม่ใช่คนเดียวสมัยหารกันมาคนนั้นหมื่นคนนี้พันคนนี้แสนร่วมกันลงขันกันคนละไร่คนละไร่คนละงานคนละงานคนละตารางวาได้ซ้ำไปจนได้มา นี่อันนี้เป็นส่วนของ ความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่ญาติโยมได้สามัคคีแล้วก็มีความตั้งใจ เกื้อกูลให้เกิดความสุขีมีความสุขสันต์ทั้งข้าวน้ำเนี่ยใส่บาตรร่วมกันนะคนนั้นทำกับข้าวแต่เช้า ข้าวบ้านนั้นแกงบ้านนี้ผสมผสานกันก็เกิดความสุขใจมันก็อยู่ได้มาทุกวันทุกวันทุกวัน นะนี่เราให้ฟังฉะนั้นก็โมทนาบุญกับ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่รู้จักหน้าที่ของตนเองนะเรามีหน้าที่ในการ สนับสนุนในส่วนที่เป็นประโยชน์เราก็ทำกันตามหน้าที่วิสัย นั้นญาติโยมเป็นที่พึ่งที่พาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่ให้วัดให้วานั้นมีความมั่นคงสืบไป ส่วนเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของแนวทางธรรมะ ให้เราปฏิบัติให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกลสู่มรรคสู่ผลไปเป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นพระบ้างผู้ที่ปฏิบัติบ้างล่วงหน้ามานะที่เขาจะได้น้อมนำนั้นเราก็เป็นสาวกนะทุกคนทุกท่านนะจะอยู่ในความเป็นพุทธบริษัทประเภทใดนั้นเราต้องรู้คุณค่า จะเป็นพระจะเป็นชีจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราก็ดูแลกันไปปฏิบัติบูชา นะสั่งสมบุญญาแล้วก็นำพาปัญญาให้พาตัวรอดให้พ้นจากเพศภัย งั้นก็ให้ญาติโยมมีความสุขมีความเกษมมีความเป็นปรีสุขีสุขสันต์ ใช้ชีวิตมานานวันเนี่ยเราต้องชัดเจนแล้วว่าเราจะไปที่ทางไหนแต่ป่านนี้แล้วยังยังจะมานั่งตกนรก มันก็คงจะเสียประโยชน์ไปงั้นป่านนี้ไม่ต้องไปสวรรค์อย่างเบื้องต้นสูงไปกว่านั้นก็ถึงมรรคผลนิพพานไป อันนี้เป็นความตั้งใจของผู้ที่เขามีไฟสำหรับในการทุ่มเททำก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณโยมขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทอญอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร